สวัสดีค่ะ หลังจากเราดูการตัด แยกกอหน่อของ เพชรหึงหรือ กล้วยไม้หางช้างแล้วนะคะ วันนี้ มาดามตู่ก็จะพามาดู ต้นไม้อีกชนิดหนึ่ง ของที่บ้านปลูกไว้นะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ ขออัญเชิญ บทพระราชนิพนธ์ เกี่ยวกับ คำว่าโมกนะคะ จากเรื่องรามเกียรติ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง โมกปรากฏในวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์นะคะ นางนวลจับ ต้นอินทนิล นกกระทาจับกฐินขันก้อง เขาโมงจับโมกเมียงมอง แก้วจับเกต ร้องริมทาง โมกเป็นพันไม้ยืนต้นขนาดกลางนะคะ ลำต้นมีความสูงประมาณ ห้าถึงสิบสอง เมตร ผิวเปลือกสีน้ำตาลดำ ลำต้นกลมเรียบมีจุดเล็กๆสีขาวทั่วต้น แต่กิ่งก้านสาขาออกรอบลำต้น ไม่เป็นระเบียบใบเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงกันเป็นคู่ตามก้านใบ ลักษณะใบเป็นรูปไข่รีปลายใบมนแหลม โคนใบ โคนใบใบแหลมขอบใบเรียบ เนื้อใบบางสีเขียว ขนาดใบกว้างประมาณ สอง เซนติเมตร ยาวประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร ออกดอกเป็นช่อสั้นๆอยู่ตามปลายกิ่ง ช่อหนึ่งมีดอก สี่ถึงแปด ดอก ลักษณะดอกจะคว่ำหน้าลงสู่พื้นดิน มีกลีบดอก ห้า กลีบ มีสีขาวกลิ่นหอม ดอกบานเต็มที่มีขนาดประมาณ สอง เซนติเมตร ผลเป็นฟักรูปทรงกระบอก จะออกมาเป็น คู่ ลักษณะ โค้งงอเข้าหากันนะคะ ขนาดความยาวของฝัก ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรนะคะ การดูแลรักษาต้องการแสงแดดปานกลางจนถึงแสงแดดจัด ต้องการปริมาณน้ำปานกลางควรให้น้ำ ห้าถึงเจ็ด วันต่อครั้งนะคะ ดินชอบดินร่วนซุย มีความชื้นปานกลาง ปุ๋ย ปุ๋ยใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโล กรัมต่อต้นนะคะ ควรใส่ปีละประมาณ สี่ถึงหก ครั้งนะคะ การการขยายพันธุ์ก็คือการเพาะเมล็ดกับการปักชำ วิธีที่นิยมและได้ผลก็คือการเพาะเมล็ดกับการปักชำนะคะ สำหรับโรคและศัตรูไม่มีปัญหา เพราะเป็นไม้ที่ทนทานต่อสภาพธรรมชาติพอสมควรนะคะ อาชอบกลิ่นหอมของเขาแล้วก็ สะอาดหอมอ่อนๆนะคะ มาดามตู่เอามาปลูกไว้เรียงตามกำแพงบ้านนะ ก็ที่บ้านก็ปลูกไว้ประมาณสิบกว่าต้นนะ ตามกำแพงนะคะ สำหรับความเชื่อโบราณแล้วคนไทยโบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นโมกไว้ประจำบ้านจะทำให้เกิดความสุข ความบริสุทธิ์ เพราะโมกหรือโมกขะหมายถึงผู้ที่หลุดพ้นด้วยทุกข์ทั้งปวง สำหรับส่วนของดอกก็มีลักษณะสีขาวสะอาด มีกลิ่นหอมสดชื่นตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ยังช่วยคุ้มครองปกป้องภัยอันตราย เพราะต้นโมกบางคนเรียกว่าต้นพุทธรักษา ดังนั้นความเชื่อ ว่าต้นโมกสามารถคุ้มกันรักษาความปลอดภัยทั้งปวงจากภายนอกได้เช่นกัน และยังเชื่อว่าส่วนของเปลือกต้นโมกสามารถใช้ป้องกันอิทธิฤทธิ์ของพิษสัตว์ต่างๆได้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อาศัย ควรปลูกต้นโมกไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ผู้ปลูกควรปลูกไว้ในปลูกในวันเสาร์ เพราะโบราณเชื่อว่าการปลูกไม้เพื่อเอาคุณทั่วไปให้ปลูกในวันเสาร์นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้มาดามตู่นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ดอกโมกมีสีขาวแล้วก็สะอาด มองแล้วรู้สึกสบายตา อีกทั้งให้ความรู้สึกสบายใจ พร้อมกลิ่นหอมระเรื่อ ทำให้รู้สึกสดชื่นตลอดทั้งวัน ประกอบกับคนไทยโบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นโมกไว้ประจำบ้าน จะทำให้เกิดความสุขความบริสุทธิ์ นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ